กราบสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมครับ โยชิผักกาดดอง chanael นะครับทุกคน วันนี้เรามาย่างปลาเผา ไก่ย่างนะครับทุกคน แล้วก็ปีกย่างนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศแล้วก็แบบการย่างนะครับทุกคน โอเค จับไป นี่นะครับทุกคน ไก่ย่างผมนะครับ คือแบบ ผมต้องขอโทษนะครับที่ย่างให้มันไหม้นะครับ แต่คือบรรยากาศมันฝน ตอนแรกมันฝนตกก็เลย โอ้ รีบ รีบ แล้วก็มันไหม้นะครับทุกคน นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับหนัง รอให้มันสุกก่อนนะครับทุกคน นี่นะครับ เห็ดเข็มทองเรานะครับ เราเอามาห่อหมกนะครับ
ห่อหมกหัวนะครับ
หัวห่อหมกผมแปะ โอ้ โอ้ นี่นะครับ ห่อหมกนะครับ นี่นะครับ เห็ดเข็มทองเรานะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ไก่นะครับ ไก่ทุกคนสุกแล้วนะครับ นี่นะครับทุกคน อื้อหือ ปลาเผานะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็เรากินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนคือกินแบบมุมมามากเลยนะครับทุกคน ครับใครชอบคลิปผมช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หรือว่ากดกระดิ่งกระทิบเลยนะครับทุกคน